สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอเกาะกระแสการเมืองหน่อยนะครับ แต่ไม่ใช่การเมืองไทยนะฮะ ผมจะหลีกเลี่ยงการพูดถึงประเด็นการเมืองไทยนะ แต่ที่จะพูดในคลิปนี้มันเป็นการเมืองสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งตอนนี้เขากำลังมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่นะฮะ ก็เป็นการชิงชัยกันระหว่างโจไบเดนจากพรรคเดโมแครตกับโดนัลด์ทรัมป์จากริพับลิกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใครจะชนะนะฮะ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยคะแนนมันค่อนข้างสูสีนะครับ เบียดกันมากนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าใครจะได้ แต่เท่าที่ทราบตอนนี้ก็โจไบเดนนำนะครับ แต่กว่าที่เขาจะประกาศผลรับรองผลอย่างเป็นทางการนี่ก็โอ้อีกนาน แล้วก็มันมีประเด็นฟ้องร้องอะไรกันอีกเยอะแยะนะครับ ก็น่าจะเป็นเดือนแหละ น่าจะรู้ผลอย่างเป็นทางการนะครับ อ่ะทีนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นเรื่องปืน ซึ่งมันมีผลต่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเรื่องปืนกับการเมืองเนี่ยมันเกี่ยวกันยังไง จริงๆมันเกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยนะครับ การเมืองแทบจะทุกประเทศในโลกเนี่ยจำเป็นต้องใช้ปืนนะครับ เพราะฉะนั้นปืนเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญมากกับการเมืองนะฮะ แต่ว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ใช้ปืนนะครับเออมันไม่จำเป็นต้องใช้ปืน แต่นโยบายที่เกี่ยวข้องกับปืนเนี่ยมีผลต่อการตัดสินใจเลือกนะฮะว่าจะเลือกผู้แทนจากพรรคไหนนะครับ ซึ่งสหรัฐอเมริกาเท่าที่ผ่านมานะครับ พรรคเดโมแครต ซึ่งเป็นพรรคต้นสังกัดของโจไบเดนเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นพรรคที่ค่อนข้างมีแนวโน้มที่จะ จำกัดสิทธิเสรีภาพในเรื่องอาวุธปืนของสหรัฐนะครับ แต่พรรคริพับลิกันเนี่ยค่อนข้างให้เสรีในเรื่องอาวุธปืนนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่นิยมปืนชอบปืนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะเลือกพรรคริพับลิกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการเลือกตั้งรอบนี้เท่าที่ผมไปดูนะฮะ รัฐเท็กซัสต้องบอกว่าเป็นรัฐที่ค่อนข้างให้เสรี สำหรับประเด็นอาวุธปืนนะครับ อย่างล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ปีสองปีนี้ก็มีการแก้ไขกฎหมายเพิ่มเสรีภาพให้ประชาชนพกปืนได้อย่างเปิดเผยมากขึ้นนะครับ ก็จะเห็นนะฮะที่เขาแชร์กันในเน็ต สาวสวยๆแต่สะพายปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด เงี้ย <laughs> ก็มีให้เห็นนะฮะอันนั้นก็เป็นเรื่องปกติของรัฐเท็กซัส รัฐเท็กซัสนี่เขาดินแดนคาวบอยนะฮะเขา เอ่อเล่นปืนมานาน มีปืนมานาน แล้วก็ค่อนข้างให้เสรีภาพมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ เมื่อมีการแก้กฎหมายให้มันดีมากขึ้นให้เสรีภาพมากขึ้นเนี่ยคนก็จะจะชอบนะฮะก็ได้ใจประชาชนไปมากขึ้น อย่างรอบนี้โดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ชัยชนะในรัฐเท็กซัสนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นประเทศประเทศหนึ่งที่ ค่อนข้างให้เสรีภาพในเรื่องอาวุธปืนกับประชาชนนะครับ อันนี้มันต้องย้อนไปในยุคที่เขาเพิ่งจะประกาศอิสรภาพจาก เกรทบริเตนนะครับก็คือบริเตนใหญ่ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ก็เป็นอังกฤษนะครับสมัยนู้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับประมาณนั้นตั้งแต่สมัยจอร์จวอชิงตันประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐเลยนะครับ เขาประกาศอิสรภาพเสร็จเขาก็ แยกเป็นหลายๆรัฐนะครับเป็นรัฐอิสระแล้วมารวมกันแล้วก็มันถึงจะได้มาเป็นสหรัฐเนี่ยแหละครับก็คือหลายๆรัฐมารวมกันเรียกว่าสหรัฐนะครับ ตอนนั้นเนี่ยตอนที่เพิ่งประกาศอิสรภาพใหม่ๆเนี่ยแต่ละรัฐยังไม่มีการไว้ใจกันเต็มที่นะครับคือเขาเกรงว่าถ้าเกิดมีรัฐบาลกลางขึ้นมาเนี่ยก็จะถูกครอบงำถูกควบคุมเหมือนที่ ตอนที่เป็นอาณานิคมของอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นสมัยนั้นเขาเลยมีการร่าง บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะฮะก็เป็น Second Amendment นะครับ ก็คือน่าจะแปลว่าการบัญญัติเพิ่มเติมครั้งที่สองนะครับน่าจะประมาณนั้นเขาบัญญัติไว้อย่างนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับเขาบอกว่า A well regulated militia being necessary to the security of a free state the right of the people to keep and bear arms shall not be infringed เป็นศัพท์ที่ค่อนข้างเก่าโบราณมากนะฮะคือแปลยากครับแม้แต่คนอเมริกันเนี่ยยังยังเถียงกันเลยในประเด็นที่เขาบัญญัติไว้นะฮะเพราะว่ามันเป็นศัพท์โบราณ แต่ก็น่าจะแปลเอาใจความได้คร่าวๆนะครับก็คือเพื่อความมั่นคงของรัฐอิสระเหล่านี้มันก็จำเป็นที่จะต้องมีกองกำลังนะครับ ซึ่งประชาชนมีสิทธิในการมีแล้วก็ใช้อาวุธปืน แล้วสิทธิเนี้ยจะต้องไม่ถูกละเมิดนะครับจุดมุ่งหมายเขาก็คือประชาชนในรัฐนั้นเนี่ย จะต้องมีสิทธิ์ในการใช้อาวุธเพื่อปกป้องรัฐของตัวเองนะครับประมาณนั้นนะ ตรงนี้แหละมันก็เลยทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยค่อนข้างให้เสรีภาพในเรื่องอาวุธปืนกับประชาชนเพราะว่ามันมีการบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญตั้งแต่เมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ ผ่านมาถึงปัจจุบันนี้ก็สองร้อยกว่าปีนะครับแต่ละรัฐเนี่ยเขาก็จะมีการออกกฎหมายมาควบคุมเรื่องอาวุธปืนที่แตกต่างกันไปนะฮะ บางรัฐเนี่ย อายุสิบสามก็ซื้อปืนได้บางรัฐก็อาจจะระบุไว้อายุสิบแปดอายุยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบประวัติอาชญากรต่างๆนะฮะถ้าเกิดไม่พบประวัติก็ซื้อได้แต่การที่เขาเปิดเสรีอาวุธปืนแบบนี้มันก็นำมาซึ่งปัญหานะฮะมันก็มีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งนะครับที่เราได้ยินข่าวกันก็คือมีเหตุการณ์กราดยิงนะครับแต่มันก็ส่วนน้อยแหละนะฮะส่วนน้อยคนที่มัน จิตใจผิดปกติมันก็ถึงจะก่อเหตุแบบนั้นนะครับ พอมีประเด็นกราดยิงแต่ละครั้งเนี่ยรัฐบาลกลางก็จะชอบออกกฎหมายมาควบคุมนะฮะ อย่างยุคสมัยของบิลคลินตันเป็นประธานาธิบดีในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เนี่ย เขาน่าจะเป็นแปดปีนะฮะถ้าจำไม่ผิดก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จนถึงปี สองพันเอ็ด นะครับ บิลคลินตันเป็นประธานาธิบดีแล้วบิลคลินตันเนี่ยก็เป็นพรรคเดโมแครตนะครับเดโมแครตเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปนะฮะในตอนต้นว่าเขามีแนวโน้มที่จะจำกัดเสรีภาพอาวุธปืนประชาชนพอสมควรนะฮะ เขาก็ออกกฎหมายมาแบนปืนลูกดกนะครับที่แมกกาซีนจุเกินสิบนัดเนี่ยไม่ให้ขายไม่ให้ผลิตนะครับ ซึ่งผมก็เคยมีพูดถึงไว้แล้วในคลิปที่รีวิว เอส ซี ไอ มั้งครับก็มีเคยพูดถึงไว้อยู่นะฮะว่าเขาแบนตอนนั้น เอส ซี ไอ ก็ก็แย่ไปพักหนึ่งนะเพราะว่าเดิมเนี่ยเขาผลิตปืนลูกดกเมื่อมีกฎหมายนี้ออกมาเขาก็ผลิตปืนลูกดกไม่ได้ก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นทำปืนแบบหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแถวเดียวนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ เอส ซี ไอ นะครับที่ได้รับผลกระทบบริษัท Smith and Wesson ที่ทำปืนลูกโม่ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น รูล็อกกุญแจ ที่อยู่บนปืนลูกโม่นะครับอยู่ตรงปุ่มปลดโม่เดี๋ยวหยิบให้ดูนะฮะ เนี่ยแหละครับ internal lock เนี่ยครับรูตรงเนี้ย ซึ่งก่อนหน้านี้เดิมทีไม่มีรูตัวนี้นะฮะจะมีรูแล้วก็มีตัว L แล้วก็มีลูกศรชี้หมุนมาทางนี้คือการล็อกนะฮะจากเดิมปืนสมิธเนี่ยไม่มีนะฮะไม่มีระบบล็อกครับ เนี่ยครับ ผมจะบอกว่าไอ้รูตรงเนี้ย มันมาจากการเมืองนะครับ เป็นเหตุผลทางการเมืองล้วนๆเลยนะฮะ รูเนี้ยฝรั่งเขามีการเสียดสีนะครับมีการล้อเลียน เขาบอกว่ามันเป็น Hillary hole ก็คือรูของฮิลลารีนะครับ ผมก็พยายามไปสืบค้นนะครับว่าฮิลลารีมันมาเกี่ยวอะไรกับไอ้รูรูนี้นะครับ คือส่วนหนึ่งเนี่ย เขาก็บอกอย่างนี้นะครับว่าบิลคลินตันเป็นคนสั่งให้บริษัทสมิธทำรูล็อกกุญแจอันนี้นะครับ แล้วเขาก็เลยล้อเลียนบิลคลินตันว่าเป็นรูของฮิลลารีซึ่งเป็นเมียของบิลคลินตันนะครับ <laughs> เขาก็เสียดสีกันประมาณนั้นอีกแหล่งข่าวหนึ่งเขาก็บอกว่า ตอนที่เจ้าของบริษัทสมิธเข้าไปคุยที่ทำเนียบขาวกับบิลคลินตันว่าจะเอายังไงกับเรื่องระบบล็อกของปืนลูกโม่เขาเนี่ยฮิลลารีเป็นคนเสนอไอเดียนี้นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของ Hillary hole ก็คือรูของฮิลลารี <laughs> มันก็ตลกดีนะครับฝรั่งเนี่ยเสียดสีกันมาก แล้วรูเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของบริษัทสมิธแอนด์เวสสันในยุคนั้นนะครับเจ้าของบริษัทสมิธแอนด์เวสสันเดิมเนี่ย รับไม่ได้นะครับ ที่จะทำรูไว้บนปืนที่ ที่ต้องบอกว่ามันสวยงามนะรูเนี่ยมันเป็นการทำลายภาพลักษณ์ทำลายอัตลักษณ์ของปืนลูกโม่ที่ผลิตมาร้อยกว่าปีนะครับ คือมันเป็นการขายจิตวิญญาณให้กับปีศาจนะครับคือเขามองอย่างนั้น เจ้าของบริษัทสมิธแอนด์เวสสันในยุคนั้นก็ตัดสินใจขายกิจการนะครับ ขายเลยใครจะซื้อก็ซื้อไปจะไปทำยังไงก็ทำนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากนะครับ มันก็มีคนซื้อเจ้าของใหม่ซื้อไปก็เนี่ยผลิตออกมาแล้วก็ทำรูนี้ออกมานะครับรูนี้มันเริ่มมีปี สองพันหนึ่ง นะครับ สองพันหนึ่ง แต่ว่าเขามีการลงนามกันตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพัน นะฮะ คือลงนามเป็นลายลักษณ์อักษรกับทางทำเนียบขาวเลยนะครับว่าบริษัทสมิธเนี่ยจะ พัฒนาปืนที่มันมีระบบล็อกภายในนะครับ คือสมัยนั้นบิลคลินตันเนี่ยออกกฎหมายควบคุมปืนหลายเรื่องมากเยอะมากทั้งลูกดกทั้งระบบล็อกนะครับ แล้วไอ้พวกปืนที่เป็นปืน assault rifle อะไรพวกนี้ก็ก็ออกกฎหมายควบคุมเยอะเยอะจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นประชาชนก็จะมองว่า พรรคเดโมแครตเนี่ยค่อนข้างจำกัดสิทธิ ในเรื่องปืนนะครับคนที่เป็นสายปืนที่ชอบปืนรัฐที่มีปืนเยอะๆอย่างรัฐจอร์เจีย รัฐอะไรอะเท็กซัสพวกนี้ เขาก็จะไม่ค่อยเอาพรรคเดโมแครตนะครับเขาจะไปเทคะแนนให้กับ ริพับลิกันมากกว่านะฮะ ทุกวันนี้ประชาชนอเมริกาเนี่ยมีปืนที่มีอยู่ในครอบครองในมือประชาชนเนี่ยเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะประมาณ สามร้อยสี่สิบล้านกระบอกนะครับเยอะมากเยอะจริงๆนะฮะ คนเหล่านี้เขามีความคิดว่า พวกเขาเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้มันเพื่อปกป้อง ชีวิตและทรัพย์สินปกป้องบ้านเรือนปกป้องคนในครอบครัวนะครับ จริงๆปืนมันก็เป็นสัญลักษณ์ของความปลอดภัยความอุ่นใจนะฮะ แต่ถ้าจะว่าไปมันก็มีทั้งคุณและโทษนะครับมันอยู่ที่คนใช้มากกว่านะครับ คือคนมีปืนเนี่ยมันฮึกเหิมนะครับ คือถ้าในมือถือปืนอยู่เนี่ยมันไม่ค่อยกลัวอะไรหรอกครับ มีอำนาจสั่งเป็นสั่งตายใครก็ได้นะครับ ถ้าใช้เป็นมันก็ให้คุณถ้าใช้ไม่เป็นมันก็ให้โทษนะครับ ก็มีคดีมีเคสให้เห็นเยอะแยะนะครับผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันเพราะว่าทุกท่านก็น่าจะทราบกันดีนะครับ ก็ต้องใช้มันให้เป็นนะอืมแต่เรื่องปืนกับสังคมอเมริกาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งการเมืองอะไรพวกนี้เขาก็ต้องคิดกันให้ดีนะว่าจะ ออกกฎหมายปืนอะไรยังไงจะควบคุมอะไรยังไงมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนกับสังคมอเมริกาจริงๆเพราะว่ามันเป็นของคู่กันมาอย่างช้านานนะครับตั้งสองร้อยกว่าปีแล้วตั้งแต่สร้างประเทศมาเขาก็สร้างประเทศด้วยปืนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็จะเห็นนะครับว่าปืนเนี่ยมีผลต่อ การตัดสินใจเลือกประธานาธิบดีอเมริกาทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับเป็นแบบนี้มาโดยตลอดนะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แล้วกันนะฮะมาบอกเล่ากันไว้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆก็น่าจะได้รู้ว่าไอ้รูเนี้ยรูล็อกกุญแจปืนลูกโม่สมิธรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันมีที่มาจากไหนแล้วฝรั่งเขาเรียกอะไรนะฮะฮิลลารีโฮนะฮะรูของฮิลลารี จริงๆมันก็เป็นเป็นอะไรที่น่าตลกขบขันนะฮะคือฝรั่งเขาเข้าใจเสียดสีเข้าใจล้อเลียนนะ ฝรั่งเขาบอกว่ามันเหมือน เอ่อเอาอะไรไปสักไว้บนหน้าราชินีงานพรอมนะครับ คือของที่มันสวยงามอยู่แล้วแต่คุณเอาไปสักเอาไปประทับเพื่อทำลายความสวยงามนั้นนะครับการที่มีตัวอักษรตัว L แล้วก็ลูกศรแล้วก็มีรูอะไรพวกนี้ มาอยู่ในที่เฟรมปืนเนี่ย เขามองว่ามันเป็นอะไรที่น่าเกลียดนะครับอืมแต่จริงๆมันก็ ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะ อืมเขาก็พยายามทำซ่อนไว้อยู่นะหลบๆไปนิดนึงนะฮะถ้าจะไขกุญแจก็ต้องผลัก ผลักปุ่มปลดโม่ไปข้างหน้านะฮะถึงจะไขได้นะครับเขาก็พยายามซ่อนแล้วแหละนะฮะแต่มันก็ซ่อนไม่มิดนะ <laughs> เออ มันก็ไม่ได้เลวร้ายมากคนอเมริกาเขาก็เขาก็ซีเรียสนะฮะบางคนก็ซีเรียส แต่ทุกวันนี้ปืนลูกโม่สมิธก็ยังขายดีอยู่นะครับก็ยังมีคนซื้อใช้นะครับ ส่วนหนึ่งก็เข้าใจเหตุผลแหละนะมันก็มีประโยชน์ปุ่มไอ้รูล็อกกุญแจเนี่ยถ้าเกิดไม่อยู่บ้านเก็บปืนไว้เนี่ยก็ไขกุญแจล็อกคนอื่นก็หยิบไปใช้หยิบไปยิงไม่ได้ข้อดีมันก็มีนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อเสียนะ สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกเล่ากันไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ